สวัสดีเช้าวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวสารจะมาแจ้งให้ทราบสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องจากมติครม.ที่เมื่อวานนี้มีการประชุมครม.นะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินเพิ่มให้กับกลุ่มอสม.นั่นเองนะคะ ก็คือเงินค่าเสี่ยงภัย ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยเขาได้มีการอนุมัติเป็นหลักการออกมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งหลายๆคนก็ได้รับทราบข่าวกันมาแล้วต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะคะ นับตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสิบสี่ ปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีใครที่ได้รับเงินตรงนี้เพิ่มเติม เพราะว่าเขายังไม่ได้มีการจ่ายเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่การอนุมัติในหลักการเท่านั้น แต่เมื่อวานนี้ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติในการอนุมัติในส่วนของงบประมาณออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการจ่ายตามที่มีมติออกไปนั่นเองนะคะ ก็คือจะเริ่มจ่ายเงินเพิ่มจากเดิมที่อสม.จะได้รับค่าป่วยการอยู่แล้ว ปกติคือเดือนละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็จะมาได้เพิ่มในส่วนของค่าเสี่ยงภัยโควิดตรงนี้ก็คืออีก ห้าร้อย บาท ก็จะทำให้ได้รับเป็นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะโดยส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าร้อย บาทนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนที่เพิ่งมีการอนุมัติเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่เขาหยุดจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้รับมาจนถึงมีนาคม หกสิบห้า นะคะ นั่นก็คือระยะเวลาที่จะได้จ่ายเพิ่มตรงนี้ก็คืออีก หก เดือน เดือนละ ห้าร้อย บาท ก็รวมแล้วเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น มติครม.เมื่อวานนี้ก็คือเท่ากับว่าเขาได้มีการอนุมัติในส่วนของงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแค่การอนุมัติในส่วนของหลักการ ทีนี้เราก็เหลือแค่ว่ามารอดูว่าจะเริ่มมีการจ่ายเงินตกเบิกย้อนหลัง รวมถึงจะจ่ายเงินของเดือนมีนาด้วยหรือเปล่านะคะ ทีนี้เราก็มารอดูกันว่าเขาจะมีการโอนเงินให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวสารออกมาเดี๋ยวทางเราก็จะรีบแจ้งให้ทราบนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องที่สองกันนะคะ ในเรื่องที่สองนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบต่อเนื่องออกไปอีก หก เดือนของกลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วครม.ได้มีมติออกมาแล้วว่าจะมีการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ต่อไปอีก หก เดือน ก็คือลดต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกรกฎาคม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เขาได้มีการลดอัตราเงินสมทบอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว แล้วก็มาสิ้นสุดที่เดือนมกราคม หกห้า แต่เป็นเดือนสุดท้าย แต่ทีนี้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติออกมาว่าจะลดอัตราเงินสมทบต่อไปอีก หก เดือน ก็คือเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์ไปจนถึงกรกฎาคม หกห้า นั่นเองนะคะแต่ทีนี้ตั้งแต่เข้าเดือนกุมภามาเนี่ยยังไม่มีใครที่ไปจ่ายเงินแล้วได้ส่วนลดเลยนะคะ ก็คือจ่ายในราคาเต็ม ใครที่อยู่แผนหนึ่งก็จ่าย เจ็ดสิบ บาท ใครที่อยู่แผนสองจ่าย หนึ่งร้อย บาท และใครที่อยู่แผนสามก็คือจ่าย สามร้อย บาทเต็มเลย ไม่ได้มีส่วนลดทั้งๆที่จริงๆแล้วทางมติครม.แจ้งออกมาแล้วว่าจะมีการลดอัตราเงินสมทบก็คือแผนหนึ่ง เจ็ดสิบ บาทจะจ่ายเพียงแค่ สี่สิบสอง บาท แผนสอง หนึ่งร้อย บาทจะต้องจ่ายแค่ หกสิบ บาท และแผนสาม สามร้อย บาทจะต้องจ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ทางประกันสังคมก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะว่าสำหรับขั้นตอนที่ว่าจะลดเงินสมทบตรงนี้เนี่ยพอดีว่าขั้นตอนมันยังไม่จบ เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ใครก็ตามที่ไปจ่ายก็คือต้องจ่ายในราคาปกติไปก่อนนะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าครม.มีมติอนุมัติออกมาแล้วก็จริงแต่ว่าทางกระทรวงแรงงานจะต้องมีการออกกฎกระทรวงก่อนนะคะ นั่นก็คือว่าจะเป็นขั้นตอนต่างๆที่จะมีการลดอัตราเงินสมทบเนี่ยเขายังทำไม่เสร็จสิ้นนั่นเองถึงแม้ว่าครม.จะมีการอนุมัติออกมาแล้วก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราก็คงจะต้องรอกฎกระทรวงออกมาก่อน โดยเมื่อกฎกระทรวงเขาประกาศออกมาแล้วนะคะ ก็คงจะต้องมีการประกาศบังคับใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ต้องน่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าคนที่จ่ายไปแล้วโดยจ่ายไปในอัตราเต็มนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะมีการประกาศแจ้งออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าให้เราไปติดต่อขอรับเงินส่วนที่เราจ่ายเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูว่าเขาจะให้รับคืนด้วยวิธีไหน เพียงแต่ว่าเดือนนี้คงจะต้องรอดูขั้นตอนตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขามีการประกาศออกมาก่อนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เราไปจ่ายก็ยังทันเราก็จะได้จ่ายในราคาที่เขาลดแล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าภายในเดือนกุมภายังไม่มีการประกาศออกมา ก็ให้เราจ่ายไปก่อนได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขอรับคืนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับข่าวสารในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีมาแจ้งเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติม หรือว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ